โอ้ยพี่น้องหนาวหนาวแห้งหนาวแห้งพี่น้องผม ครับผมพี่น้องครับสวัสดีครับกับบ้ามี YouTube จออีสานบ้านข่อยเองหนาว บ้ามีบอกแล้วลมยโสลมตั้งสองสามมื้อเราก็หนาวหนาวแห้ง แต่ว่าเฮาสิไปหายิงหนูอ่าแทงปลาคือเก่าพี่น้อง ถ้าบ่ได้ได้ปลาจังเฮ็ดไปยังดีแล้วพี่น้องเนาะบ่บ่บ่ไหวเดี๋ยวนี้สั่นเบิดเลยพี่น้อง เดี๋ยวนี้สั่นเบิดเลยพี่น้องผม โอ้ยนูนมาสิกาออกพี่น้องหนาวปานนี้ นูนมาสิกาออก แทงปลา แทงปลาแล้วก็ ยิงหนู เบิ่งคันบ่ได้อีหยังก็ให้ได้ปลาจักหีบก็พอเนาะพี่น้องเนาะมันบ่มีผู้ใดออกมาคือบ้ามีดอก ออกมาหากินเราไอ้ ลมแห้ง หนาว โอ้ยข่อย ย่านได้ ย่านได้เคิกกลับอยู่พี่น้องอีหลี บ้ามีสู้บ่ได้ อ่ะเริ่มนี้ คันมีปลากระแทงเอาปลา อืม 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 อ่ะ ไป ไปพี่น้อง ไปอย่างรวดเร็วพี่น้องผม บ้ามีบ่หนูหนูบ่ออกแท้เพราะว่ามื้อนั้น ยิงตัวใหญ่แล้วมันสิลาบ้ามีว่า เอาแต่ยังเอาอีกก่อน คือจะมาแทงปลาบ่พี่น้องเอาเอาเอาสิ จะมาแทงปลาจะมาแทงปลาไปหาหนูก่อน อุ้ยปลาเข็งตัวอยู่อดบ่ได้เลยก็ โอ้ยบ่ถือ บ่ถือปลาเข็งก็แทงยากแท้วะ ปลาเข็งปลาเข็งก็แทงยากแท้พี่น้อง ตายข้อยสิได้จักหีบบ่นี่ ตายใส่เบิดเลย เดี๋ยวจะมาแทงพี่น้อง วิ่งอยู่พุ่นวิ่งอยู่พุ่น วิ่งอยู่พุ่นวิ่งอยู่พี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 ่คุณเบิดล่ะคุณเบิดล่ะ เอา เอาที่ไม่แห้งว่าหันไปไส โอ้ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่ เรียบร้อยพี่น้อง ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่พี่น้องปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องผมเรียบร้อยเรียบร้อย เรียบร้อยพี่น้องผม เอานี่ เดี๋ยวขอตัวขอตัว แท่งไว้ก่อน ไปยิงหนูไปยิงหนูบาดไปยิงหนูพี่น้อง ขอตัวไปยิงหนูก่อน ย่างหน่อยๆก็ได้พ้นแล้วไปยิงหนูก่อนบาดเลย มีสัตว์ ย่านบ่มุมเลยไปหายิงปลาอยู่พี่น้อง หนาวแต่ว่าเข้ากองเขาอยู่เด้กองเขาเบิดอยู่ กองเขาเบิดอยู่ กองเขาเบิดอยู่ หั่งมันหั่งหนู บักคำโปง ไป ไปยิงเอาปลาพี่น้องสองตัวให้มันได้แจงซะคันวางซะ นี่แหละครับมันมากองเขาเบิดมันเข้ากองเดียวว่ามีว่าหนูย่างตัวเดียวครับเห็นนี่ คิดว่าหนูย่างตัวเดียว ยิงปลาก็ได้ยัดไม่แล้วกระโพกก็ได้ อยากได้บักใหญ่ๆอยู่แถวนี้ดีเด่น งูก็บ่มีแล้วพี่น้องดับละบ้ามีเอาดับเบิดละงูก็ได้ บ่เห็น หนูหน่อยมันแปลนหนูก็หน่อยลงแต่ เดี๋ยวยิงกับปลาพี่น้อง สิได้บ่ อยู่บ่พี่น้อง บ่อยู่ถึกหัวบ่อยู่ มือเดียวนี่ตีปัญหาโอ้ยเสียดายเด้ ปีนเผาอยู่ว่าหั่น บ่อยู่เลย เอ้า มันคือปีนเผาอยู่ ตาย เสด็จตายลงหลุมเลยพี่น้องเอ้ยเรียบร้อยแล้ว โอ้ยแต่เสียดายแท้ปลาคอ อยู่หั่น มันยิงมือเดียวพี่น้องยิงมือเดียว โอ้ย แบบปลดปลาคอ ตัวท่อด้ามผ้านี่แหละพี่น้อง เฮ็ดจังไดล่ะเฮาบาดนี้ โอ้นี่ตัวนึงปลาเข็งไงเดี๋ยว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 เข้าไปแท่งปุ่นดีกว่า แทงผมอีกว่าเดี๋ยวขออนุญาตยัดกระโปงว่าพี่น้องหนาวแห้งเย็นนี่ บ่มีปลาคอลงมาจากตัว ไปพี่น้อง แทงปลาเต็มสูบ เอ้ยบ่ได้ก็บ่ได้เมื่อแล้ว มีแนวกิน อืม ปัญหาอยู่ที่ปลาเข็งพี่น้องตัวใหญ่อยู่แต่ว่าแทงบ่ได้ ปัญหาอยู่ที่ปลาเข็ง ปลาคอเฮาบ่มีปัญหา เอาอย่างนี้ อืม มันต้องได้นะ ซ้ำนี่มันต้มป่น ปลาไหลก็ขาดมือนะ บ่ได้ ปลาเข็งนี่บ่ได้เลยพี่น้อง สิใส่แล้วบาดนี้ เบิ่งตรงนี้เบิ่ง เอาหนึ่ง สองสาม บ่ได้ ตายแล้วฮะนี่ สิได้ปลาตัวเดียวซั่นบ่ อืม อืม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 โอ้ยคุณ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 พี่น้องคุณ คุณเลย แต่ว่าตัวอยู่ไสตัวอยู่ไส โอ้นี่นี่พี่น้องปะคอปะคอปะ ดิ้นอยู่พี่น้องดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่เบิ่งเอา ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ดิ้นอยู่ ดิ้นคุณเอเล่เลย คุณเอเล่ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเองสุดยอดจังหวะฝีมือ อู้ดิ้นอยู่พี่น้อง อันอันอันดิ้นแล้วมันอยู่ไสเลย เอ้า เฮ้ย พี่น้องก็เห็นนำกันอยู่ว่าดิ้น เฮ้ย คือสิบ่ถืกเย็นนี่ เฮ้ย ผีหลอกบ่พี่น้องผม เอาคอไหม เฮ้ย เฮ้ยบ่ได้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  คุณฮอดไสแล้ว เฮ้ย โอ้ยปลาคอว่าหันพี่น้องตอนซ่อนครับ เฮ้ย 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 เอา เอาคือคือดิ้นขาดแหลมอยู่ โอ้ยตายข่อยเงิด เอาขอบคุณทุกเลยทุกแซ่บทุกการติดการตามเหมือนเดิมคือเก่าพี่น้องผมจากหัวใจทีมงานอีสานบ้านข่อยเอง เอ้ยแท่งปลาคอตัวบักใหญ่พี่น้อง ได้ตัวเดียว ได้ตัวเดียว อ่าปลาหายตัวได้ติ เป็นแต่เงิดพี่น้อง เป็นแต่เงิด เป็นไปได้จังไดวะ จบสิ้นกันเลย พี่น้องบ่เบิ่งแนวนี้ก็สิเคียงสิหงุดหงิดหัวใจเอาพี่น้องเนาะเชื่อเชื่อได้เลยว่าบ่หงุดหงิดหัวใจส่ำบ่าวมีดอก เป็นไปได้จังได คันว่ายิงปลาว่าซั่นก็ ถูกบ่กามโอ้ยนี่พี่น้อง <laughs> อาจสิได้บินมาคือนกเจ้าอย่าปากพี่น้องอย่าปาก นี่ <laughs> อย่าดิ้น อย่าดิ้นพุ่นไปอยู่นำกัน สองตัวเคียงเคียงพี่น้อง สองตัวเคียงเคียง โอ้ยอดสวาเนี่ยเขาไป แต่ว่าแท่งคักแท่งเนี่ยอยู่เนาะ ไปได้อีกอยู่ว่าจักตัวนี้แหละคันได้ก็อยากได้หลายกว่าเก่าเด้ บ่เห็นหัวปลาไหลโผล่ออกมาพี่น้อง ตั้งแต่ถืกเบ็ดมื้อนั้นหลาบเลยเลยบุนี่ อยากได้ปลาเข็งนี่นะ ปิ้งมันๆนี่นะ ปลาเข็งบ่มีให้แทงเลย เงียบเลยปลาเข็งบาด ว่ามีว่ามันสิอยู่ในท่อนี่ สิอยู่ในท่อนี่ล่ะพี่น้อง เอ้า ขอบคุณครับ สวัสดีครับ รอดแล้วพี่น้องมื้อนี้ เอ้า อันนี้แหละครับ หาอยากหากิน ถึงสิบ่หมานก็อย่าว่ากันเด้อครับเด้อ นี่ล่ะบ่าวมีกับ YouTube ช่องอีสานบ้านข่อยเองหาไปเรื่อยๆเลี่ยงๆ คันบ่มีพี่มีน้องเบิ่งให้ คันบ่เป็นแนวนี้ มันก็อยู่บ่ได้พี่น้อง ต้องอาศัยพี่อาศัยน้องครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ พอได้อยู่ดอกติเนาะพี่น้องเนาะ สองตัวนี้ เอา ปิงก็มีบาดนี่ บ่มีมันอย่างไรนี่ นี่ปิงพี่น้องนี่ นี่ปิง ปิงก็มีเห็นบ่ มีฮอดปิง ตกใจ ตกใจสุดขีด มีฮอดปิง นี่ครับ ปิง เบิ่งเด้อ พุ้น พุ้นน่ะ พุ้นน่ะ ปิง พุ้นน่ะ เดี๋ยวบ่าวมีสิเฮ็ดอันหนึ่งให้เบิ่ง เดี๋ยวสิเฮ็ดอันหนึ่งให้เบิ่งพี่น้อง ตกใจสุดขีดกับสิ่งนี้ มา เรียบร้อย นี่ครับ บ่าวมีเห็นบ่ได้ปิง ต้องตัดเลย ตัดเคิ่งเลย อ่า คันบ่ตายอีกก็บ่จักคำว่าละเนาะพี่น้องเนาะ อืม คันบ่ตายอีกก็บ่จักคำว่าละ นี่ครับ ตัดโลด บ่ตัดบ่ได้ มันกินปลาเฮา ใส่ละ มีอีกอยู่บ่ นี่แหละครับ คันมาทางนาคำนาใด มันจะมีปิงมีใดมาอยู่นำ อืม โอ้ย แทงหัว แทงหัวคักปานนี้ อ่ะ ไปพี่น้องผม ลุย ขอบคุณครับ สวัสดีครับ